นี่พี่เดียวของเรานะคะ ก็เป็นเจ้าของที่มาลีเมล่อนนี้ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้พี่เดียวก็จะพาเราเที่ยวชมสวนมาลีเมล่อนนะคะ
ครับ
ไป
ครับ อันนี้ก็ในโรงนี้มันเป็นโรงใหญ่นะฮะปลูกได้ประมาณ
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ ต้นนะครับหนึ่งในแต่ละนั่นต้นหนึ่งเนี่ยเราเอาไว้แค่ลูกเดียวนะครับเพื่อให้
ค่ะ อ๋อต้นละลูก
ให้ต้นมันโต ให้ลูกมันโตนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อของเราได้รับมาตรฐาน GAP นะครับ
ค่ะ
จากกรมวิชาการเกษตร
โห
ซึ่งโดยทั่วไปก็คือว่าเขาจะเอาผลผลิตของเราไปตรวจว่ามันมีสารตกค้างมีอะไรไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> แล้วก็ถ้าถ้ามาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะใช้มันเขาเรียก ไอ จี เอ พี เนี่ยมันเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย มันไม่มันไม่ใช่ว่าเออเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะฮะเรายังใช้
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ต้องงดใช้นะซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณสักสิบวัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่สวนเราเนี่ยเราจะ งดประมาณสักสามสิบวัน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าคือ ในส่วนของก่อนตัดเนี่ยเราจะต้องมีการชิมนะครับ
ค่ะ
ว่าเออผลผลิตที่เนี่ยมันพร้อมที่จะตัดหรือยังความหวานได้หรือยังอะไรพวกนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง เอ่อ งดพวกสารเคมีให้มันนานขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะพวกนี้ผมจะชิมเองทุกทุกโรงที่ผมปลูกนะฮะ
โอ
ก่อนอ้อกขายเนี่ยผมจะเป็นคนชิมว่าเออมันพร้อมที่จะออกขายได้แล้วหรือยัง
ก็คือพี่เดี่ยวก็
พร้อมที่จะตัดหรือยัง
รับประกันเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของความเอ่อเรื่องของสารเคมีหรือว่ารสชาตินี่ก็คือชิมเองขายเองรับประกันเลย
ใช่ครับจะชิมเอง ใช่ครับ
ค่ะ
ชิมเองทุกโรง
นี่ขอบคุณนะคะพี่ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ